สนามบอลรถทางพี่ใกล้ๆ
ที่ผมอยู่
มันจะเออแล้วของกีฬาจะเออแล้ว ถึงแล้วหนามบอล
ปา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 ไฟใหญ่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  ไฟใหญ่มาเร็วไฟใหญ่มาเร็ว
ผมรอจากเขตอุ้ม
เฮ้ยกูแบบ
สะพานพี่สะพานจะลงหลังสนอ ลงหลังสนอ
หลังน้ำหลังสนอเนี่ยแถวแถวหลังสนอเนี่ยตรงเหินระเบิดเนี่ย
น้ำเหินระเบิด
ชนแล้วมันชน
ไปนะพี่ใจเย็น
อยู่ทางรถไฟอยู่ทางรถไฟ
พังเลยจะพังเลยจะพัง
ระเบิดนะ
ตรงไหนไอ้ไอ้กีฬา
อยู่ไหนที่จะพัง
หลังน้ำหลังสนอถึงไหนละ
ที่ผมมาหนามบอลละ
บอลหนามบอลหนามบอลหนามบอล
สักที่มึงเอาสักที่ดิวะ
เพื่อนมันไปเยอะมากนะเพื่อนมันไปเยอะมากหนามบอลอ่ะ
มาเติมยังอ่ะ
ฟังกีฬา
เยอะเยอะสับๆเลย
อีกไกลเลย
ไหนวะ
ไกลเลยโอ้ยเหี้ยเหี้ยนี่แม่งช้าทุกทีทุก
ตรงหนามบอลเลยพี่ตรงหนามบอลเลย
รถมันวิ่งได้แค่นี้เพื่อนมันอยู่มากเลย โอ้โหแล้วให้
แวะนู่นแวะนี่อยู่
โอ้มันเต็มเลยว่ะอู้หู
มันเยอะกว่าเยอะเลยอ่ะ
มันเยอะกว่าใช่ปะ
ใช่มันเยอะกว่าพี่
ไม่ดูจำนวนคนมันเยอะกว่าเยอะไหม
เยอะ
ถาม
เยอะพี่เยอะเยอะเยอะเลยเยอะ
พอกันก็เล่นดิเหี้ยมาเถอะ
เจ้าจงดูด้วยตาเจ้าเองจะฟังคนอื่น
มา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 โอ้ยเหี้ยเพื่อนตายตัดชุบเพื่อนดิมาชุบเพื่อนดิ
แยกกันลงนะอย่าแยกกันลงนะ
ไปดีกว่า รู้มืออยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยเพื่อนเราโดนอุ้มไป
นั่นไง
ซ้ำดิแดกยากันตายแล้วก็ซ้ำดิ
รู้มือกันอยู่แล้ว
มากันไม่ทันโดนอีกแล้วไอ้สัตว์โดนไป2-3 คนละ
ถอนออกก่อนไหม
ถอยถอยถอยเลยถอยเลย
โอเคโอเคไฟนี้ไม่นับนะครับ
ช้าทุกรอบเลยกูสังเกตหลายครั้งแล้วเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
รู้มืออยู่รู้มืออยู่ไปแล้ว
รับรถที่แรงอ่ะ
ไปทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เอามาหมดเลยเนี่ย4-3 คนเนี่ย3ด้วยอ่ะ
เฮ้ยสัตว์เอ้ย
แทงมันตายมันเนี่ยพี่รถก็ไม่มีกัน ยอด
ถอยเลย ย้ายก่อนแยกย้ายก่อน
ไม่ได้ไฟนะครับไม่นับนะเมื่อกี้ไม่นับนะ ไม่ถือว่าเป็นไฟใหญ่นะครับที่กี้นี้ ไม่รวยครับไม่รวยครับไม่ได้ไฟใหญ่ครับกรรมการยังไม่แจกตังค์นะครับ
ไม่เคยครบเลยว่ะเหี้ย
กรรมการยังไม่แจกตังค์นะครับถือว่ายังไม่ไฟใหญ่นะครับผม ใจเย็นใจเย็นนะ ตะกี้ถือเป็นการเอาตัวหลุดนะ
ก็ไปลาก
ต้องไฟใหญ่นะครับ
บ้านมีก็ไม่ลากไอ้ควายสมละไอ้เหี้ย
ยังไม่ไฟใหญ่นะครับน้องๆอย่ามาลุงมารวยอะไรครับรอก่อนนะครับรอก่อน
เป็นพวกแบบ
อย่าหิวตังค์ครับอย่าหิวตังค์จนน้ำมือตามัว
ที่ปากเขาไอ้เหี้ยเล่นได้แค่นั้น เบื่อ
ไม่นับนับเดี๋ยวกูต่อยนับอะไรมึง
อยู่แต่วันๆอยู่แต่เทรนนิ่งเนี่ยไอ้เหี้ย
เป็นตัวหลุด2-3ตัวไม่นับว่าไฟใหญ่ครับบอสเต่ายังไม่สั่งลงไฟนะบอสเต่ายังไม่สั่งนะไปกอดูนะ
ไม่ได้ลง
เฮียเดี๋ยวกูกด MKK ชนะแม่งเลยสัตว์นี่มันไฟแล้ว
ผมดึงกรุ๊ปใหญ่อยู่นะพี่ผมอยู่บนตึกแต่มันทำไม่ได้เป็นเหมือนผมมันเป็นไม่ได้
นี่มันรู้ดีกับกรรมการแน่วะกูนี่แฟร์สุดแล้ว โอ้ย เดี๋ยวกูกด MKK ชนะแม่งเลยสัตว์นี่ ทำให้กรรมการหงุดหงิดแล้ว
มันไม่มีเหี้ยอะไรจะเสียแล้วพวกมึง
ไม่ไหวแล้วนะ
ไปคันละ2คนไปไล่เคสได้เสร็จปุ๊บ อย่าเพิ่งชุบเพื่อน
เว้ยยังไม่ไฟใหญ่เลยหิวตังจัดไอสัตว์
แล้วไปหาชุบที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
ไก่ชนยังตีไม่จบเลยที่นี่จักเจ้าตังอย่างเดียว
3คนนะพี่ชอบคาร่าเบนแล้วก็ซีโฟเขาเพิ่งเข้า
อย่างนั้นรวม
กรรมการไม่โอเคครับ
มาใหม่มาใหม่มาใหม่
มาใหม่มาใหม่นะ
มันอยู่กับผมนะพี่
ได้ยินนะมาใหม่นะบอสช็อปสั่งนะ
ผมไปไหนไม่ได้ผมลงตึกไม่ได้เดี๋ยวมันเอา
รวมใหม่นะ
ตรงรางน้ำหลังสอนอพี่
ครับไอพี่ช็อปรถว่า
ดึงได้นานอ่ะดึงได้นานเลย
ซันไม่มีรถพี่เอาซันไปด้วยพี่ช็อป
เดี๋ยวผมจัดการเองเดี๋ยวผมจัดการเองนะ
กูจะไปรับยังไงวะกูก็ คอทีมอยู่น่ะ
เอางี้ที่บ้านเดี๋ยวกูไปรับเองที่บ้านอ่ะอยู่เฉย
ไม่ต้องมาพี่
โอเค เออล้างน้ำหลังสอนอมีคนไปรับยัง
เยอะล้างน้ำสอนอมันเยอะ
อย่าไป
แอบไปก่อน
มันอยู่บ้านพี่ที่ไม่มีรถมันอยู่บ้าน
มาอู่วัดดิทุกคนมาอู่วัดดิมาอู่วัด มาอู่วัดดิกูโดนไล่อยู่หนึ่งคันมึงเอามันดิ มา
เติมให้ทันเติมให้ทัน
นี่กูจีดีโอกู
วัดหมดเลย
เนี่ยนี่รถมันปะ
ไม่ใช่รถกูสีเทามันมานะมันมานะ
แล้วรถประกอบด้านหน้าของกูนี่ใคร
รถใครที่ห่ออยู่ไอ้ต้นขาวอ่ะ
มันไม่ตอบอ่ะ
ก็บอกว่ากู
ใครเนี่ย
แซม
แต่มาเติมมา
มาหมดไหมของเราอ่ะมีใครไม่มาอีกปะวัดอ่ะวัดอ่ะ
ส่งโลมา
โอ้ยนี่ไงมันเต็มเลยเนี่ย
ข้างบ้านเราเต็มเลย
ใครไม่มาก็พูดดิเฮ้ยใครยังไม่ถึงอ่ะ
ไปพี่กำลังไป
เออเนี่ยมันชอบไม่พูดว่าเป็นเหี้ยอะไรวะเพื่อนจะตายก็เพราะมึง
เนี่ยรถมาแล้วเนี่ย
มันมาเต็มเลยนะ
หน้าบ้านไม่เอาหน้าบ้าน
หน้าบ้านเต็มเลย
ต้องเล่นมันต้องเล่นมามันต้องเล่นมันต้องเล่น
เล่นในบ้านไหมกูได้เปรียบนะ
มาไม่ใช่เล่นแล้วเอามันไปโยนในบ้านมา
เอ้ย M4 ตก M4 ตก
มานะไฟใหญ่มาแล้วนะ
นี่ยังมาไม่ถึงอะมี
นี่มึงเนี่ยพูดเลยใครยังไม่ถึงอ่ะ
ผมพี่ผม
ไอเบนถึงยังไอชื่อถึงยัง
เหลือโฟคาร่า
ไอปีเตอร์ถึงอยู่บ้าน
คาร่าไม่ถึง
ส่งมาจบคนนึงข้ามคนนึงบ้านมาข้ามคนนึง
เข้าไปในบ้าน
คาร่าอยู่ในบ้าน
คนนึงเอา
เอ้ยเข้าไปเล่นในบ้านก่อนเข้าไปเล่นในบ้านก่อน
เข้ามาเฮ้ยใครอยู่ข้างนอกอ่ะเข้ามาดิ อ้าวเฮียชนตายชุบนี้ชุบเพื่อนนี้
มันชนเพื่อนเราตาย
เอาหน่อยเว้ยไปรุ่น
ไม่ให้มันชุบแล้ว
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งล็อกเดี๋ยวมันระเบิด รอก่อนรอให้มันเข้ามาเลย
เฮ้ยเราเยอะจัดเลย
ออกไปดันออกไป
ออกไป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 เร็วเร็วเร็ว
อยู่บนรถยิงคนนึงดันออกไป
ไป
ตบมันเล่าขึ้นมาไป
มันน้อยฝ่ามันน้อยฝ่า
เร็วอย่าให้มันหนีปืนยิงปืนยิงปืนยิง
ตายสิเฮีย
ล้มเยอะจัดมันล้ม เล่นมั่ว MK อย่าเล่นมั่วมันล้มอย่างเยอะ
ตายมึงตายแล้ว
ไปชุบเพื่อนด้วย MK
ปั๊บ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  อะไรมึง
คนนึง
วิ่งสัตว์เอ้ย เว้เฮ้มาดิสัตว์มาดิไปไหนอะ
ไปดิไปดิ
ไปไหนอะไอสัตว์นี่ดิ ขวดอะไรหึขวดอะไร ปั๊มยาดิเวนปั๊มยาดิสัตว์ปั๊มยาดิสัตว์ตายปะ ตายดิเฮียตายดิ ตายดิควยตายดิตายปะ เอาแม่ตายน้องถึงจังอะสวย จะล่อหัวกูแล้ว MK ไอสัตว์มันจะล่อหัวกูแล้วเวน หมดแล้วเหรอพวกขี้ร้องหมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอพวกขี้ร้องหมดแล้วเหรอไอ้เหี้ย
ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ ชุบอยู่พี่
เออชิวชิวชิว เอ้ยมานี่ดิมานี่ดิเออฟังที่สุดท้ายมานี่ดิสัตว์มานี่ดิไอ้เหี้ยเออมานี่ดิสัตว์ บูนี่น้องสวยสวยอันนี้ กี่ตัวกี่ตัวไอ้เหี้ยกี่ตัวเก่งอะเก่งไหมไอ้เหี้ยมานี่มาอยู่ใต้ตีนกูเหมือนเดิมไอ้สัตว์
หน่อยครับ
ไอ้เหี้ย
อยู่ใต้ตีนเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
พี่ได้หมดเอ้ยเอารถเข้าบ้าน
ตัวขี้ฉา
อะไรตัวขี้ฉาอะไร
กูไปเอาศพในบ้านเลย
แม่บอส
ตัวขี้ฉาเหี้ยแล้ว เอ็มเคมันบ๊อบอะไรอ่ะ
ขับหาอยู่ขับหาอยู่
ขับหาเลยขับหาเลย เอ้ยไปเอ้ยฟังกูก่อนห่อในบ้าน
แม็กอะไรเลี้ยงใครเอาไปอ่ะ
ผมขับอยู่
ไม่ห่อดีกว่า
พี่คิวแอปตันหลุดนะพี่แอปตันขับหลุดนะ
เจ็ดมา
ส่งมาหน่อยส่งมาหน่อย
ขับเข้าไปในบ้านให้พี่โบ๊ท
อย่าไว้นานอย่าไว้นานอย่าไว้นาน
มาครับมาครับรับตังค์รับตังค์ครับผมรับตังค์ครับผม
เอานอกเดี๋ยวไม่ทันเอาห่อนอกเดี๋ยวไม่ทัน
ทันโบททัน
อย่าประมาทอย่าประมาท
พี่โบ๊ทรถอยู่ในบ้านนะ
MBK วินนี่แล้วครับผม ยินดีด้วยครับรับทรัพย์ครับผมรับทรัพย์นะครับคนดู ได้เท่าไหร่บอกนะครับได้เท่าไหร่บอกหน่อย
ฟอนหลุดปะฟอนหลุดปะ
ฟอดหลุดฟอดหลุด
ได้ตังค์เท่าไหร่บอกหน่อยครับผ ม รับทรัพย์ครับ
ปีเตอร์มาหาพี่ปีเตอร์มาหาพี่ปีเตอร์อยู่ไหน
ไหนแม็กเล่นอยู่ไหนแม็กเล่นอยู่ไหน
ศพอยู่ในบ้านเหลือศพอยู่ในบ้านเหลือ
เอาศพเอาศพ
รับทรัพย์ครับผมเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
ในบ้านเหลือ2ศพไปเอาหน่อย
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับผม